วันนี้เราจะไปตกหมึก
นี่ได้มาแล้วบรรยากาศยามเย็นเนี่ยสวยมากเลยความรู้ใหม่เลยนะครับคนสวยมันไม่กิน
กรอบมากค่ะหนูอยากมาอีก
สดๆเลยครับน่ากินมาก
ฉันเหวี่ยงเต็มที่มันติดเรือ
อันนี้คือทีมลุ้นนะครับ
เราจะไปตกหมึก
เยอะ
วันนี้เราจะไปตกหมึก
เยอะได้กินไหม
ต้องได้กินสิ
แก้มือมาแก้มือ
ลีน่าต้องได้กิน
ใช่ไหมลีน่า
ต้องได้กิน
อันนี้เรามากับเรือ Frog Man นะเดี๋ยวเราพาอะไรนะเดี๋ยวพาไปตกหมึกกันนี่รถที่จะพาเราไปท่าเรือ อันนี้ขึ้นแบบนางงาม
ฟินเวอร์
คนใส
คนบ้านเดียวกัน
อันนี้เรามาขึ้นที่ท่าเรือนภพลนะนภพลโฮมสเตย์ก็อยู่กลางทะเลอย่างนี้เลย ลีน่าเดินนำนี่รู้เหรอว่าเรือลำไหน
น่าต้องได้ยินเสียงลุงพูดแล้วต้องรู้แล้วแหละว่าลุงทำอะไร
นี่เรือ Frog Man
ใช่เขาให้เราสไลเดอร์ลงเรือ
เดี๋ยวนะ ต้องสไลเดอร์ลงเรือเลยเหรอ
โอ้ยจะมาหาตัวก่อนเนอะ
ลงไปฟินเวอร์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นหมึกกันได้ไหมดาว
ได้ เดี๋ยวฉันจะโชว์ฝีมือให้
นี่ ได้ไหมเนี่ย
ได้อ้วนโอมเพียงไม่ต้องเอาด้วยเลก็ต้องเอาด้วยกลหยอดปุ๊บตอดปั๊บฝีมือของฉันเอ้ยมือเขาเราถ่ายไง
เราถ่าย
เดี๋ยวฉันจะโชว์ฝีมือเดี๋ยวฉันจะโชว์ฝีมือ
เดี๋ยวคอยดูนะ before after เกาะอะไรพี่
เกาะโรงหนังครับ
เกาะโรงหนังเกาะโรงหนังเนี่ยครับตกหมึกก่อนจุดแรกได้ไหมเนี่ย <laughs> วันนี้เราต้องได้กินหมึกไม่ได้กินเราไม่กลับใช่ไหมเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะได้กินไหมโอ้โหชุดเต็มจัดเต็มมากเลยเป็นไงบ้างดาว
ฟินเวอร์
<laughs> แต่ละท่า <laughs> จัดเต็มเลยดาว โอ้โหแต่ละท่าเป็นไงบ้างดาว
ฟินเวอร์ ได้แล้ว ได้กินแล้ว
อ่ะพี่ถือบ้างครับ
หนึ่งตัว
ดีใจมากรอบนี้ได้กินแล้ว หมึกเขาเราถือหมึกเขาเราถ่ายไง
หมึกเขาเราถือ อันนี้พี่เขาตกได้นะ
ใช่พี่เขาตกเก่งมากนั่งไม่ถึง5 นาทีอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่ารีวิวกินหมึกสดๆจะอร่อยขนาดไหน
นี่ครับสดๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดู
ตัวใสๆเลยเนี่ย
การตกหมึกแล้วเราจะได้กินหมึกอย่างตัวใหญ่ๆเลยอันดับแรก ยก หนึ่งโอ้หัวนี้นะ
อย่าโดนหัว
ไป แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ คันโยก
ปิดหน้าลอกพี่
ปิดหน้าลอกเขาเรียกปิดหน้าลอกนะคะแล้วก็ค่อยๆหมุนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ติดยัง
เพิ่งไอ้นี่ไปเมื่อกี้ถามว่าติดหรือยัง
ติดหินเลย
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูใต้น้ำกันว่าจะสวยขนาดไหนเนี่ยเราจะใช้เจ้ากล้อง Olympus PG5 ตัวนี้ลงไปไป แล้วโอ้ยโอ้ยตัวที่สอง นี่ยอดเลยพี่อันนี้เราเปลี่ยนจุดมานะ เปลี่ยนปั๊บได้หมึกเลยดาวช่วยพี่เขาตกไหมเนี่ย
ไปฉันว่าอยู่นิ่งๆ
อะไรนะ สองตัวแล้วสองตัวแล้วมาลุ้นกันตัวว่าตัวที่สามจะได้ไหม ได้ไหมพี่เบียร์
ไม่ได้
เกยมันละกเกยมันละเกยเพียงโอ้มันละเกยมัน
มันจะได้ไหมเนี่ยคาถาเนี่ย
ฉันว่ามันไม่กินอ่ะ
เพราะอะไร
เพราะฉันสวยเกิน
อะไรนะ อะไรนะ
มันไม่กินคนสวยอ่ะตกว่ามันไม่กิน
ความรู้ใหม่เลยนะครับคนสวยมันไม่กิน นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นเนี่ยสวยมากเลยเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกอย่างนี้เลยนะใครจะมาแนะนำเลยนะครับราคาไม่แพงด้วย 3,500 เหมาลำตกคนละ500พระอาทิตย์ตกสวยมาก และสดๆเลย
หมึกสดจากทะเลเลยตกมาปุ๊บหั่นแล้วก็กินเลยคือกินกับวาซาบิแล้วก็ผัก น่ากินมาก
นี่พระอาทิตย์ตกกำลังสวย
พระอาทิตย์กำลังตกเลยบรรยากาศดีมากนะคะกินหมึกพร้อมกับชมพระอาทิตย์ตกราคานี้ถูกมากต้องมาเลยแนะนำเลยหมึกสดๆจากทะเล
เป็นไง
ฟินเวอร์
เป็นไง
ดีมาก
อันนี้คือครั้งแรกของลีน่านะ
ดีมากค่ะดีมาก
นี่
ขึ้นหน้าขึ้นหน้า
เฮ้ยมันขึ้นมากขึ้นจมูก ฟินเวอร์
เป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก ขออีกสอง
นี่ครับ เป็นไงบ้างลีน่าประสบการณ์กินหมึกครั้งแรก
มากรอบมากค่ะหนูอยากมาอีกยังไงหนูก็ต้องมาอีกแล้วหนูก็จะตกให้ได้ด้วยคราวหลัง <laughs> ใครที่ไม่เคยมาทานหมึกสดอย่างนี้นะคะทุกคนต้องมาลองเป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงและต้องอยากมาอีกแน่ๆ
ภารกิจวันนี้ สรุปเราได้กินหมึกนะครับ2ตัว
อร่อยมาก
ฟินมากเลยมาฟินแบบพวกเราได้นี่ครับ Frogman มากับเรือ Frogman นะนี่บรรยากาศดีมากเลยชอบไหมครับ
ชอบสุดยอด
นี่ครับลองมาเที่ยวได้นะเดี๋ยวเราจะทิ้ง contact เบอร์ของเรือไว้ให้โอเคเดี๋ยวเรากลับแล้วบ๊ายบาย นี่ครับขอบคุณพี่ๆมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่หมึกสดๆเลยครับน่ากินมาก นี่สวยมากเลยพี่วิดีโอโอ้ยอันนี้ท่าอะไรเนี่ย
หมูสามชั้นไง ใครอยากกินหมูสามชั้น
ตกหมึกสัตหีบ
ฟินเวอร์